หากคุณมีความฝันอันบรรเจิด ย่อมก่อเกิดปรารถนาอันแรงกล้า หากคุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธา ด้วยการทุ่มชีวากระทำมัน สิ่งที่คุณมุ่งหวังจะบังเกิด สวยเลอเลิศประเสริฐดุจใฝ่ฝัน จะเป็นของของคุณโดยเร็วพลัน จงมาสร้างความฝันของคุณคุณและของผมให้เป็นจริง สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับกับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอครับเป็นลูกไก่บ้านนะครับ ชุดนี้ร้อยกว่าตัวนะครับเนาะ และก็ยังมีอยู่ในเครื่องฟักอีกนะครับเนาะเครื่องฟักนะครับ เต็มนะครับนี่ครับก็นะครับ เก้าสิบแปดฟองนะครับเนาะนะครับนี่ครับอยู่ในเครื่องฟักนะครับอ่านะครับนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับเนาะก็เลยต้องนะครับคอกอนุบาลนะครับเนาะอนุบาลต้องปิดมิดชิดนะครับ ไม่ให้ลมไม่ให้อากาศเข้านะครับ ไฟนะครับร้อยวัตต์นะครับสองหลอดนะครับ หลอดตุมกานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ที่เฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ